สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคที่สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูกับเจ้าตัว สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับมีแต่เกียร์ออโต้นะครับก็คือเจ้าตัวรุ่น XLS นั่นเองนะครับราคาขายของเขาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับแต่งแบบเดิมๆนะเพราะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับมาดูกันนะครับว่าเดิมๆแล้วบอยได้แต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับก็จะมีในเรื่องของกระจังหน้าที่เห็นได้ชัดเลย ถอดกระจังหน้าที่เป็นโลโก้ Ford ออกนะครับใส่ตัวฟอนต์หนังสือที่เป็น FORD แบบนี้นะครับพร้อมกับไฟสิวด้านบน สาม จุดแบบนี้นะตัวฟอนต์ตัวหนังสือ FORD ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงหรือสีอะไรก็ได้ลูกค้าลองแจ้งมานะครับอันนี้บอยมีบริการให้นะครับผมด้านหน้านะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของครอบไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับสังเกตนะครับจะมีไฟ Daytime Running Light แบบนี้ให้นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมแบบนี้นะครับส่วนตัวหลอดไฟหน้าของตัวเจ้า XLS นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี ที่มีความส่องสว่างได้มากกว่าเดิมนะครับก็เป็น แอล อี ดี แบบ Reflector นะแล้วก็บอยได้ครอบไฟหน้าให้เพื่อเพิ่มความเด่นชัดของดวงตาตัวนี้นั่นเองนะครับเจ้าตัว XLS นะครับก็จะมีชายกันชนนะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้รุ่นนี้เขาเรียกว่าสีบรอนซ์เงินนะก็เป็นสีเดียวกันแบบนี้ จะมีไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้แล้วด้วยนะครับจากโรงงานนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับสีส้มนั่นเองนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานอย่างหนึ่งด้านล่างนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตะขอลากจูงนะครับที่อยู่ทางด้านล่างแบบนี้นะครับเอาไว้ช่วยในเรื่องของลากจูงได้เพราะว่าอันนี้ใช้ได้จริงนะเพราะว่ามัน ต่อมาจากโรงงานเลยเขาเชื่อมต่อมาจากโรงงานเลยที่ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมีในเรื่องของคิ้วล้อนะครับที่มาจากโรงงานนะครับเป็นคิ้วล้อโดยประมาณนะประมาณสามนิ้วแบบดำด้านแบบนี้นะครับส่วนสเปคช่วงล่างด้านหน้านะครับก็จะเป็นปีกนกอิสระสองชั้นนะครับพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นดิส เป็นดิสหน้านะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับแล้วก็มีระบบในเรื่องของ เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับมี อี บี ดี ให้ด้วยนะครับเรามาดูกันในเรื่องของยางนะครับสเปคยางแม็กยางตัวนี้นะครับก็จะเป็นแม็กขนาดขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับรัสกับยางขนาดอ่าสองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็จะเป็นในเรื่องของลายก้านสีบรอนซ์แบบนี้นะครับก็จะดูแข็งแรงนะครับแม็กลายก้านจะมีข้อดีนะในเรื่องของความแข็งแรงมันก็จะแข็งแรงกว่าพวกแม็กที่ไม่ใช่ลายก้านนะครับเพราะว่ามันจะมีการกระจายน้ำหนักของแต่ละก้านทำให้แม็กตัวนี้แข็งแรงขึ้นนะครับ ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ในเรื่องของเทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบแบบ วี จี แปรผันนะครับก็ติดตามรอบได้ดีเวลาเราเร่งแซงนะครับความเร็วหรืออ่ารอบเนี่ยจะมาไวขึ้นนะครับแล้วก็ที่กระจกมองข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวที่ติดมากับกระจกแบบนี้ให้แล้วนะครับฟิล์มคันนี้ก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับเพราะที่นี่จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกหมดนะนะครับไม่ต้องกลัวในเรื่องของความร้อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นดำนอกสว่างในด้วยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของเบ้ากันรอยตัวนี้ให้นะครับปกป้องกันเป็นรอยเวลาเราเปิดประตูนั่นเองนะครับรุ่น XLS ของ Ford นะครับก็ส่วนใหญ่ Ford จะเป็น Highlander หรือยกสูงอยู่แล้วนะครับก็จะมีบันไดเหยียบขึ้นข้างแบบนี้ให้กับลูกค้านะครับ ถัดมาที่ด้านหลังนะครับก็จะมีครอบ ในเรื่องของฝาถังให้นะครับระบบการทำงานของข้อฝาถังนะครับลูกค้าหลายท่านอาจจะไม่เคยใช้ฟอร์ดนะครับว่าเปิดฝาถังยังไงนะครับอันนี้จะทำงานควบคู่กับ central lock นะครับลูกค้าปลดปลดล็อกใน central lock ด้านในนะครับตัวนี้เด็กปั๊มก็สามารถกด pop up ได้เลยนะครับความจุของถังนะครับเป็นดีเซลนะอยู่ประมาณ แปดสิบ ลิตร สามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็นแหนบซ้อนนะครับเป็นแหนบซ้อนเป็น drum นะครับเป็นแหนบซ้อนแล้วก็โช้คนะครับเป็นโช้คแบบโช้คไขว้ที่อยู่นอกคัสซีแล้วนะครับจะไขว้อยู่แบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของการรับน้ำหนักและการทรงตัวที่ดีมากขึ้นนะครับเพราะโดยปกติรถทั่วๆไปนะครับตัวโช้คจะอยู่ในคัสซีนะครับแต่ Ford มีการขยายให้อยู่นอกคัสซีนะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของการทรงตัวนั่นเองนะครับ ด้านข้างก็มีในเรื่องของบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะแบบนี้นะครับเพื่อเวลาลูกค้าเหยียบหยิบของจากด้านข้างนะครับไม่ต้องเข้าด้านหลังและก็เหยียบสามารถหยิบจากด้านข้างได้เลยตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปนั่นเองนะครับ ไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายดีไซน์ขนาดใหญ่เช่นเดิมนะครับรถขับตามหลังก็เห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวหรือไฟถอยนะครับอันนี้บอกก็มีการครอบให้ด้วยนะครับอันนี้ลูกค้าจะเน้นออกเป็นโปรโมชั่น จัดเต็มนะแต่ว่าเรามีการครอบทุกอย่างให้นะครับเพื่อให้รถมันมีมันมีมิติมากขึ้นนะครับก็เลยจัดตัวนี้ให้ด้วยนะครับฝาท้ายนะครับก็แน่นอนก็เดิมๆก็เป็นแบบนี้เลยก็จะมีในเรื่องของไฟเบรกดวงที่สามให้แบบนี้นะครับโลโก้ฟอร์ดตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังที่ไปโชว์ที่หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในให้กับลูกค้าด้วยนะครับ สัญลักษณ์ที่เป็นคำว่า Ranger ตัวนี้ปั๊มลงไปในนี้ลูกค้าอาจจะเห็นว่ามันกลืนไปถ้าลูกค้าอยากได้เป็นตัวอะคริลิกก็แจ้งบอยมานะอันนี้บอยติดให้ได้นะครับกันชนนะครับเป็นกันชนแบบไฟเบอร์อันนี้ติดมาจากโรงงานแล้วนะครับกันชนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับเพื่อให้รถดู รับกันมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับเจ้าตัว XLS สี่ประตูนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองโทรมาหาบอยดูเพราะว่ารถที่โชว์รูมตอนนี้ตัว X ตัว XLS ของบอยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับลดลงเยอะมากนะครับลูกค้าท่านใดสนใจกำลังมองหาอยู่นะครับบอยแนะนำเลยนะแต่ย้ำอีกทีนะครับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับมีแต่เกียร์ออโต้หก สปีดเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาหาบอยได้ที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หรือจะ add ไลน์ไปมาก็ได้เดี๋ยวบอยแปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ